เปดอเช่ครับ เอ็ม ซี Influencer ครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่เลยครับ Spark Space อยู่ตรงสุขุมวิทซอย สอง ตรงเข้ามาเกือบสุดซอย สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นโรงแรมแล้วก็เข้ามาจอดรถตรงล็อบบี้แล้วเดินเข้ามาได้เลย ตรงนี้นะครับวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายรูปที่นี่ประทับใจมากๆเลยครับ เพราะว่าข้างในนะครับมีสถานที่ถ่ายรูปเป็นมุมต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอนะครับ site สตูดิโอ site แฟชั่นข้างหลังแบบนี้ site lighting หรือว่าแนว luxu มีทุกอย่างครบเลยสำหรับนายแบบนางแบบหรือว่าเจ้าของสินค้าอยากจะ tie-in สินค้า ก็สามารถมีมุมต่างๆ สามารถ tie-in สินค้า ถ่ายแคตตาล็อก ถ่าย portfolio ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นครับที่นี่ยังมี event ในเรื่องของการจัดสัมมนา จัดสัมมนาจัด meeting จัดถ่ายรูปต่างๆ photo portrait ได้ครบวงจร มีเครื่องเสียงนะฮะมีอุปกรณ์ไมค์นะครับ มีทุกอย่างครบเลยนะครับ แล้วก็มีอาหาร แล้วก็มีเตารีด มีห้องแต่งตัวครบวงจรเลย ที่นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ Spark Spaces อยู่สุขุมวิทซอย สอง เข้ามาใช้บริการได้เลยครับ
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?